สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งาน Arduino modbus RTU เพื่อให้บอร์ด Arduino ของเรานั้นสามารถอ่านค่าหรือดึงข้อมูลจากอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานการสื่อสารแบบ modbus RTU Protocol นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้บอร์ด Arduino uno นะครับทำหน้าที่เป็น modbus master อ่านค่าจากโปรแกรม modbus Simulator ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น modbus Slave นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง บอร์ด Arduino uno นะครับ สอง โมดูล ที ที แอล to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ชิป แม็ก หนึ่งสามสี่แปดเจ็ด นะครับ ซึ่งจะเป็น Auto Direction และ สาม นะครับ ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เพื่อเราจะทำการอ่านข้อมูลจาก modbus Simulator นะครับ ในส่วนของการต่อวงจรนั้น เราจะต่อบวก ห้า โวลต์และกาวไปยังโมดูล ที ที แอล to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ส่วนขา out ของโมดูล ที ที แอล to อาร์ เอส สี่แปดห้า นั้นจะต่อไปยัง pin ที่ หก ของ Arduino นะครับ แล้วเราจะทำการกำหนดให้ pin ที่ หก ของ Arduino นั้นเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนขา in นะครับของโมดูล ที ที แอล to อาร์ เอส สี่แปดห้า เราจะต่อไปยังขา pin ที่ เจ็ด ของ Arduino นะครับ และจะทำการกำหนดให้ pin ที่ เจ็ด ของ Arduino นั้นเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ เหตุผลที่เราใช้ pin ที่ หก และ เจ็ด ของบอร์ด Arduino เป็น อาร์ เอ็กซ์ และ ที เอ็กซ์ นะครับ แทนที่จะต่อไปยัง อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ และ ที เอ็กซ์ ศูนย์ ของ Arduino เพราะว่าเราใช้ Serial ศูนย์ ในการ debug โปรแกรมนะครับ ดังนั้นเราต้องไปหา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ตรงอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราใช้เป็นซอฟต์แวร์ Serial นะครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องทำการติดตั้ง Modbus Library นะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้ Library ของตัวนี้นะครับ เป็น สี่สิบ มิลลิแอมป์เป็น Modbus Master นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการดาวน์โหลด ทีนี้เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ extract ไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็ copy นะครับ copy ไปเพจยัง Arduino Library ของเรานะครับ ทีนี้ผมก็ทำการเพจนะครับ อ่า แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งตัว Modbus Master หรือว่า Modbus Library ของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดไปยังโปรแกรม Arduino นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องทำการตรวจสอบ Library นะครับ ก็เปิดมาที่ไฟล์ตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันก็จะปรากฏ ปรากฏตัวนี้ขึ้นมานะครับ Modbus Master นะครับ ก็ เปิดไปดูไฟล์ตัวอย่างได้นะครับ ก็ไฟล์ตัวอย่างนี้เขาเขียนไว้ ยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นต้อง include modbus master นะครับ มีการกำหนด initial นะครับ เป็น modbus master ให้ตั้งชื่อว่าเป็น node นะครับ แล้วก็มีการกำหนดพอร์ตในการ communication นะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นเราต่อกับ slave นะครับ ตัวที่สองนะครับ ผ่าน serial port ก็คือใช้พอร์ตศูนย์นะครับ ทีนี้ก็เป็นฟังก์ชัน loop นะครับ ก็ มีการเชื่อมต่อเพื่อที่จะอ่านค่าไปยัง modbus นะครับ อย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการ get response buffer หรือว่า ให้ไปดึงค่ามาจาก ตัวผ่าน mod อุปกรณ์ผ่าน modbus นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของโปรแกรมนั้นผมได้ ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอธิบายว่า โปรแกรมของเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่จะทำงานยังไงนะครับ แล้วเราจะทดสอบมันได้ยังไงนะครับ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็น เอ็ม ซี ยู เป็น Arduino uno นะครับ อ่าอันนี้เป็น โมดูล ที ที แอล to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็ใช้ตัวชิป แม็ก หนึ่งสามสี่แปดเจ็ด นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก S Micro Thai นะครับ ก็ตัวละถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็ใช้ชิป ซี เอส สามสี่ศูนย์ นะครับ ทีนี้ตัว Modbus Simulator โปรแกรมนะครับ ผมก็ใช้ตัว ModRSim สอง นะครับ เพื่อมาใช้ในการ Simulate นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Modbus Library ที่เราไปดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญของโปรแกรมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การ include library นะครับ ก็ ตัวนี้นี่ก็เหมือนกับไฟล์ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ที่ผมเปิดให้ดูว่า เราจะต้องทำการ include Modbus Master Library เข้ามา สอง นะครับ เนื่องจากว่าที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าเราจะใช้ ขา pin ที่ หก และ เจ็ด ของ Arduino นั้นเป็นขา อาร์ เอ็กซ์ และ ที เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ include library ของ Software Serial นะครับ เพื่อเราจะเอามาใช้งาน เป็นในส่วนของ Software Serial นะครับ ต่อมาเรากำหนด Modbus Master นะครับ เป็น node นะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็นส่วนของ Software Serial นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น My Serial นะครับ โดยกำหนดขาที่ หก เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ขาที่ เจ็ด เป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ผมจะตั้งชื่อตัวแปรไว้เป็น array นะครับ ก็คือมีจำนวน ห้า ตัว เพื่อที่เราจะใช้ทำการเก็บเก็บค่า modbus ที่เราไปอ่านมาได้นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของ Setup นะครับ Setup เราต้อง setup อะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือเรา setup serial จุด begin นะครับ ก็ หนึ่งเก้าสองศูนย์ อันนี้เนี่ยเพื่อเราใช้ในการพิมพ์ออกมาทาง serial monitor นะครับ เพื่อใช้ในการ debug นะครับ สอง my serial จุด begin my serial ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ software serial ที่เรากำหนดไว้ จะเป็นขา pin ที่ หก กับ เจ็ด นะครับ เรากำหนด baud rate ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ communication ไปยัง modbus นะครับ โดยใช้ baud rate ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ต่อมา node begin นะครับ หนึ่ง และตามด้วย myserial ก็คือเป็นการกำหนดว่า เราจะดึงข้อมูลจาก modbus slave ไอ ดี หนึ่ง นะครับ ผ่าน myserial ก็คือผ่าน ผ่านการต่อจากขาที่ หก กับขาที่ เจ็ด ของ Arduino นะครับทีนี้ต่อมา loop นะครับ ว่า loop ใน loop เราทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง data modbus ก็ที่กำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเรามี ห้า ตัวใช่ไหมครับ ผมจะทำการดึงค่า modbus ตัวที่ ศูนย์ โดยการอ่านโดยการไปเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้คือการ read modbus สิบหก บิตนะครับ หนึ่ง กับ ศูนย์ หนึ่ง นี่คืออะไรนะครับ หนึ่ง นี้ก็คือ หนึ่ง นี้ก็คือ address นะครับ ศูนย์ นี้ก็คือ register นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลที่ที่ได้จาก data modbus ศูนย์ ก็จะเป็นการอ่านค่า read holding register สิบหก บิตนะครับ ไอ ดี address ที่ หนึ่ง นะครับ หรือว่า ไอ ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น register ที่ ศูนย์ ต่อมา data modbus หนึ่ง อันนี้ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะไปอ่านที่ register ตัว หนึ่ง นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการพิมพ์ค่าออกมา โดยเราจะพิมพ์ว่า address ศูนย์ มี value เท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ไปดึง string ตรงนี้ออกมาเพื่อเราจะพิมพ์นะครับ ก็คือเราดึง data modbus ศูนย์ มาพิมพ์นะครับ ต่อมา address หนึ่ง เราก็ดึง data modbus ตัวที่ หนึ่ง เข้ามานะครับ แล้วก็ delay หนึ่ง วินาทีนะครับ ให้โปรแกรมวนลูปกันทำงานทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเรา เราเรียกใช้งานฟังก์ชัน read modbus สิบหก บิตนะครับทีนี้ก็คือตัวนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าฟังก์ชันนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น float read modbus สิบหก บิตนะครับ input แรกที่เราป้อนเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ address นะครับตัวต่อมาก็คือตรงนี้นะครับ ตัวที่สองก็คือ register นะครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดในโปรแกรมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเขียนไว้ละก็เพื่อนก็ลองไปไป copy นะครับ แล้วก็ลองลองรันดูนะครับ ทีนี้ในในการกำหนดอันนี้นะครับ ก็จะกำหนด node จุด begin นะครับ address อะไรนะครับ address ก็ที่เราส่งค่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือ address ก็คือตัว ไอ ดี นั่นเองนะครับ ผ่าน my serial คือผ่านขา pin ที่ หก pin ที่ เจ็ด นะครับ ไอ ที เอ็กซ์ ทีนี้เนี่ยตัวนี้ก็คือการอ่านค่า holding register นะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะทำการอ่าน holding register นะครับ ก็เราจะทำการอ่านที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับหมายถึงว่าเราจะทำการอ่านเนี่ยครับตัวที่ ศูนย์ แล้วก็ตัวที่ หนึ่ง นะครับ โดยจะทำการอ่านค่า หนึ่ง หนึ่ง address นะครับ ก็คือเป็น address ที่ ศูนย์ กับ address ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ delay ห้าสิบ millisec นะครับทีนี้ต่อมา อันนี้จะเป็นในส่วนของการเข้าไปอ่านค่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเชื่อมต่อเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็จะเข้ามาทำการ get response buffer นะครับ ซึ่งในการ get response buffer นั้น จะเห็นว่าจะมี for loop ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งหมายความว่านะครับ j นั่นก็หนึ่งเนี่ย ก็คือเราจะเก็บตัวที่ศูนย์คือเราไปเก็บหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งจะได้สองไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราไปเก็บค่าเราจะเก็บจำนวนสองไบต์นะครับทีนี้ก็เมื่อได้แล้วครับ เราก็จะเก็บในตัวแปรชื่อว่า value นะครับ value เท่ากับเท่ากับ i นะครับ แล้วก็เราก็ return ค่านี้ออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็จะพิมพ์ออกมาทาง serial ว่า connect modbus fail นะครับ แล้วก็ return ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะวิ่งเข้ามาใน while loop นะครับ แล้วก็เข้ามาทำการอ่านค่าตรงนี้นะครับ read modbus ก็จะวิ่งมาที่นี่นะครับแล้วก็มาทำการเราส่งหนึ่งกับศูนย์มานะครับ นั่นคือเราอ่านเราจะติดต่อกับที่ตัว modbus slave เนี่ย ไอ ดี ที่ หนึ่ง เพื่ออ่านค่า address ตัวที่ศูนย์นะครับอ่านก็จะวิ่งเข้ามาตามนี้นะครับแล้วก็อ่านค่าเมื่ออ่านค่าได้ก็จะ return ค่ากลับออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่านค่าไม่ได้ก็จะ return ศูนย์แล้วก็แสดงว่า connect to modbus fail นะครับนี้ในส่วนของโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการทดลองรันโปรแกรมทดลองอัปโหลดโปรแกรมนะครับ ก็ตอนนี้ ในส่วนของ การเชื่อมต่อนะครับ ตัว Arduino นะครับ ผมต่อที่ คอม สาม นะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี to Serial นะครับ หรือว่า ยู เอส บี to ไอ สี่แปดห้า เนี่ยต่อกับคอมเก้านะครับ ก็ผมก็จะทำการกำหนดนะครับ บอร์ดเป็น Arduino uno นะครับ แล้วก็ต่อคอมสามนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ อัปโหลดโปรแกรมนะครับ ตรงนี้เราอัปโหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาเปิด Serial Monitor ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เรา Connect modbus อยู่นะครับ เป็น Connect modbus Fail นะครับ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ ผมยังไม่ได้เปิดใช้งานในตัว ตัว modbus นะครับ ทีนี้ผมก็จะ ไปเปิด ตัวโปรแกรม Modbus Simulator นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ อ่าด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นการอ่านค่า ของ Arduino นะครับ ก็มีการพิมพ์ออกมาทาง Serial ศูนย์นะครับ ตัวด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นไอตัว Modbus Simulator นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการ config ตัว Modbus Simulator เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรา connect to modbus fail นะครับ ทั้งสอง register ก็คือทั้งสอง ทั้งตัว register ตัวที่ศูนย์และตัวที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเปิดโปรแกรม Modbus Simulator มาแล้วนะครับ ก็ผมก็จะเข้าไปที่ ตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะทำการ Set up อาร์ เอส สอง สอง port ตรงนี้นะครับ ก็ หากยังจำได้นะครับ เมื่อกี้ผม ตัว ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ยผมเชื่อมต่อที่คอมเก้านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มากำหนดตรงนี้นะครับว่าเป็น คอมเก้า แล้วก็ baud rate ที่เรากำหนดใน Arduino นะครับ เรากำหนดที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ผมก็กำหนด polarity เป็น none นะครับ data bit เป็น แปด stop bit เป็น หนึ่ง ก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ตรง อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ จะเห็นเลยมีไฟวิ่งนะครับ ก็คือ ที่เราตอนนี้สถานะเนี่ยสามารถ connect ได้ และมีการรับส่ง Data นะครับ ก็จะเห็น ตัว indicator เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เนี่ยสลับนั้นจะเห็นได้ว่า เริ่มมีการติดต่อรับส่งข้อมูลกันแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ Serial Monitor เหมือนกันนะครับ ตอนนี้สามารถอ่านค่า ห้าสิบ กับค่า หนึ่งร้อย ได้แล้วนะก็คือ address ศูนย์นะครับ จากที่โปรแกรมเรากำหนดนะครับ เรากำหนดเป็นการอ่านค่า read holding register นะครับ อันนี้ผมก็กำหนดตรงนี้ด้วยนะครับว่าตรงนี้ของเราคือ holding register นะครับ ซึ่งมันจะเริ่มต้นที่ address ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ address ศูนย์ address หนึ่ง นะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ย address ศูนย์เรามีค่า ห้าสิบ นะครับ address หนึ่งมีค่า หนึ่งร้อย ผมจะลองเปลี่ยนนะครับเป็น แปดสิบ แล้วกันนะครับในตัว address หนึ่งนะ address ศูนย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือเนี่ย ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือมีการอัปเดตการอ่านค่าจากตัว modbus slave นะครับแปดสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะมีการอัปเดตนะครับ อันนี้คือเราสามารถใช้ Arduino uno ของเรานะครับ สามารถเชื่อมต่อ หรือว่าอ่านค่าจาก Arduino Modbus Slave นะครับ ผ่าน modbus RTU Protocol นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะทดสอบเบื้องต้นได้นะครับว่าโปรแกรมที่เราเขียนใน Arduino ที่เราเขียนเนี่ยสามารถดึงค่าจากอุปกรณ์ผ่าน Arduino modbus RTU ได้หรือไม่นะครับ ก็อาจเพื่อนๆมีอุปกรณ์ที่เป็น Arduino modbus นะครับ ก็เพื่อนๆมีเป็น modbus RTU นะครับ ก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับนี่คือซอฟต์แวร์ที่ที่เรารันครับวันนี้ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะ สมมติว่าต้องการเพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งครับ สมมติผมยกตัวอย่างผมก็ง่ายๆ ผมแค่ copy นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เป็นตรงนี้เป็นตัวที่สองนะครับ เพื่อผมจะอ่านค่าอีกตัวหนึ่งแล้วผมอ่านที่ตัวที่สองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์มาอีกหนึ่งชุดก็เป็น address สอง ตัวนี้ก็เป็นสองนะครับ แล้วลองรันอัปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ address สองมีค่าเป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเรากำหนดเป็นศูนย์ไว้ ถ้าเกิดผมเพิ่มเป็นห้าร้อยนะครับอ่าทีนี้ค่าจะขึ้นมาเป็นห้าร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับ หรือว่ามีข้อติชมสงสัยก็สามารถ สอบถามลงไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลา มีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ Arduino นะครับ ที่ผมได้ทำนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ